หนึ่งในซีรีส์ที่หลายๆคนกำลังพูดถึงตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่อง All of Us Are Dead นะครับของ Netflix นะฮะซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีแนวซอมบี้อีกแล้วนะฮะเออเป็นแนวซอมบี้แอคชั่นใช่ไหมฮะเป็นซอมบี้วัยมัธยมนะครับหรือว่ามัธยมซอมบี้นั่นเองนี่คือชื่อภาษาไทยนะครับ ก็เป็นการตามรอยความสำเร็จจากรุ่นพี่กันก่อนนะครับอย่าง Kingdom หรือว่าปูเอ่อ Train to Busan นะครับเออนะฮะ ก็เป็นหนังหรือว่าเป็นซีรีส์นะฮะที่แบบเป็นคอนเทนต์ที่เป็นเรียกได้ว่าเคซอมบี้แล้วกันอย่างนี้นะฮะแล้วก็เป็นผลงานที่รอบนี้มาที สิบสอง อี พี เลยนะครับมากกว่า Kingdom ซะอีกนะฮะแล้วก็ แน่นอนว่าก็เป็นการแบบ ต่อยอดจากสมัยตอนที่ Train to Busan ทำเป็นหนังสองชั่วโมงเรื่องนี้ก็โหกลายเป็นซีรีส์ซอมบี้ที่ พูดเรื่องที่ใหญ่โตขึ้นนะฮะตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นซีรีส์ที่เล่นเฉพาะอ่า situation ในโรงเรียนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่านี่คือเรื่องที่ เริ่มมาจากโรงเรียนมัธยมแต่จริงๆแล้วมันลามไปถึงเรื่องระดับประเทศมีทหารทหารมีโอ้โหการใช้เฮลิคอปเตอร์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะฮะในช่วงหลังๆนี่คือแบบกลายเป็นเรื่องการเมืองไปแล้วนะฮะเออซึ่งผมรู้สึกว่าเกาหลีสามารถใช้ความเป็น political มาใส่ในคอนเทนต์ของตัวเองได้อย่างชาญฉลาดมากๆโดยเฉพาะยิ่งคอนเทนต์อย่างเวลามันมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นในเมืองไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรืออะไรต่างๆนะฮะคือเกาหลีเขาสามารถที่จะเล่นประเด็นอะไรเงี้ยได้เต็มที่คือเรื่องของการที่ว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาดูแลอย่างทั่วถึงหรือยังเขาคิดถึงประชาชนก่อนหรือเปล่าหรือว่าการที่ทำอย่างนี้มันมีนัยยะแฝงหรือไม่อะไรเงี้ยคือ ผมชอบมากเลยเวลาเขาเล่น คอนเทนต์ตรงนี้เพื่อต่อยอดไปถึงจุดนั้นให้ได้นะครับจุดที่ว่าเรากำลังพูดถึงการปกครองของบ้านเมืองหรือว่าระบบการปกครองต่างๆว่าแบบเออมัน มัน make sense ไหมกับการที่เขาเลือกที่จะทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะฮะอืม ก็เป็นซีรีส์ที่ผมได้ดูจบ สิบสอง อี พี รวดนะฮะโดยที่ไม่มีการกด skip อะไรเลยนะฮะคือผมรู้สึกว่า นี่คือซีรีส์ที่ผม enjoy มากๆนะครับเอาจริงผมว่ามันเข้าทางแล้วก็เข้าสเปคผมมากกว่าเรื่อง Kingdom ซะอีกนะฮะ Kingdom จริงมันดีมากของมันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเอ่อเรื่องนี้มันตรงสเปคมากกว่าเพราะว่ามันจะมีความเป็นวัยรุ่นมันมีความเป็นแบบว่าเอ่อ teenager บางอย่างอยู่อ่ะเออแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบ energy ในตัวซีรีส์มากๆนะฮะในการที่เขาจะต้องหนีซอมบี้ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงไม่ได้ต่างจากเรื่องอื่นๆใช่ไหมว่าแบบ คนจะต้องมาต่อสู้กับซอมบี้คนจะต้องหนีเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออซึ่งแน่นอนว่าเราคงจะได้เห็นจากคอนเทนต์ซอมบี้อื่นๆเรื่องอื่นๆอยู่แล้วแต่ที่เป็นข้อดีของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือว่ามัน สามารถที่จะเอามุกใหม่ๆวิธีการหนีวิธีการเอาตัวรอดวิธีการต้องต่อสู้กับซอมบี้อะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งการที่มีซอมบี้ครึ่งคนครึ่งซอมบี้อะไรเงี้ยคือมันมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันว้าวทั้งนั้นเลยสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเราสนุกมากๆในการดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เรา enjoy มากแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเรากดดันตามเราเครียดตามเรา อินไปกับตัวละครนะฮะแล้วก็เป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกว่าตัวละครใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นหน้าเนี่ยก็พร้อมแจ้งเกิดในซีรีส์เรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ยุนชางยองเนี่ยก็ได้ได้เล่นในหนังหลายๆเรื่องแล้วล่ะแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นตัว ทำให้เขาปังเลยนะฮะเออก็เป็นตัวเอกของเรื่องเนาะ แล้วก็จะมีพักจีฮูนะฮะที่เป็นอ่านางเอกนะครับของเรื่องแล้วก็จะมีโจโจอีฮอนนะครับผมก็เป็นหัวหน้าห้องนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่หลายๆคนชอบนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยพักโซโลมอนนะครับหรือว่าโรมอนซึ่งเป็น พระรองที่ ทุกๆคนหลงรักนะฮะเนี่ยถือกล้องอยู่เนี่ยคนนี้แหละฮะพระรอง <laughs> คือ เราดูแล้วรู้สึกว่าโอ้คนนี้แม่งแบบ ออร่าจับมากเลยตั้งแต่แบบแค่แวบแรกที่ดูก็รู้เลยว่าเขามีออร่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็เห็นเลยว่าแบบแต่ละคนก็สามารถที่จะ ส่งบทบาทของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่นะ ที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือเอ็กซ์ต้าไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้นแต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ด้วยนะครับซอมบี้เกาหลีเนี่ยข้อดีของมันคือผมจะชอบดูฉากที่มันมีแบบพวกซอมบี้วิ่งกันมาเยอะๆคือมันต้องใช้เอ็กซ์ต้าเยอะนะทุกคนแล้วแต่ละคนเนี่ยมันไม่มีหลุดบ้งออกมาเลยอ่ะคือแบบเรารู้สึกว่าเขาอินมากกับการเป็นซอมบี้อ่ะคุณ get ไหมแล้วมัน มันเลยสนุกมากๆเวลาเราได้ดูฉากแบบอย่างเช่นฉากในห้องสมุดฉากในห้องเรียนที่มันจะต้องแบบคานเข้าตรงนู้นตรงนี้อย่างเงี้ยแบบโอ้โหมัน เออแล้วเราแล้วเราโคตรชอบเลยเวลาเห็นเอ็กซ์ต้าซอมบี้ซึ่งได้ข่าวว่าเขาแบบว่าต้องฝึกหนักมากนะแล้วค่าตัวนี่คือแบบว่าคือสมมติว่าบ้านเราห้าร้อยพันหนึ่งพันห้าอะไรเงี้ยนะฮะต่อวันที่นั่นคือสตาร์ทกันที่แปดพัน เจ็ดแปดพันนะนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็มีแบบ มีการฝึก train อย่างหนักนะฮะเพื่อที่จะมาเป็นซอมบี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณมาแล้วเข้าฉากได้เลยไม่ไม่ไม่คุณต้องไปฝึกการเป็นซอมบี้ให้ได้ก่อนนะฮะเออคือ <laughs> คือชอบในระบบเขาแล้วก็โรงเรียนนะที่คนเห็นเนี่ยอันนี้ผมไปเจอข้อมูลมาแล้วก็คือเขาสร้างฉากโรงเรียนขึ้นมาเลยคือสร้างตึกขึ้นมาเลยนะฮะเพื่อที่จะถ่ายซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ นั่นเลยเหตุเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นฉากแบบโรงเรียนถล่ม กระจกแตกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแบบคือเอามาปุ้ยปุ้ยยำได้เต็มที่อ่ะนะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเจ๋งมากนี่คืองานสร้างที่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ทำง่ายๆรวมถึงพวก crowd scene ต่างๆเนี่ยคือถ้าที่ผมเข้าใจคือเรื่องนี้น่าจะต้องถ่ายในช่วงโควิดหรือหลังโควิดแน่ๆนะฮะคือมันต้อง เออคุณคิดดูดิทั้งคนทั้งของทั้งการ setting ต่างๆคือสเกลของมันนี่คือไม่ใช่เล่นๆเลยนะโดยเฉพาะช่วงหลังๆนี่คือผมรู้สึกว่าอย่างฉากโดรนอย่างเงี้ยโอ้โห my god มากๆเลยทุกคนคือมันแบบ เจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันดูแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยเราต้องการดูสเกลอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่ว่าพวกเราคิดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะเราอาจจะคิดได้ก็ได้แต่ว่าคือการที่เราจะได้มีตังค์มาทำอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ในตอนเนี้ยนะฮะในบ้านเรานะวันนี้นะวันวันนึงในอนาคตอาจจะทำได้ก็ได้แต่ว่าวันนี้เกาหลีเขาสามารถทำได้แล้วเราเวลาเราได้ดูอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแม่งฟินมากเลยฟินชิบหายนะฮะ ไอฉากตอนที่มันวิ่งไล่ล่ากันในห้องสมุดยังติดตาผมเลยแล้วไอตอนที่ชั้นหนังสือแม่งล้มไปทีปึ้ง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 โอ้โหแม่งโคตร โคตรดีเลยคือมันสามารถที่จะเอาทีละชั้นอ่ะคือมันสามารถที่จะเล่นเล่นทีละ ทีละเขาเรียกว่าไม่ปล่อยอ่ะคือคือมันเล่นทีละแบบ ทีละเม็ดเลยอ่ะเออนะฮะคือมันขยี้แล้วขยี้อีกอ่ะนะฮะเออ ซึ่ง เอ่อตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบเรายิ่งสนุกกับมันมากขึ้นเรื่อยๆนะเราอยากจะรู้ว่ามันจะทำอะไรได้อีกอย่างเช่นการอัดเสียงกันการใช้แบบเออใช้ซาวหลอกล่อซอมบี้เอยหรือว่าการแบบเฮ้ยไม่มีอาหารกินต้องก่อกองไฟอะไรเงี้ยมันมีอะไรเยอะแยะเลยที่เรารู้สึกว่าเออมันเจ๋งดีมันเหมือนกับวันนึงเนี่ยจริงๆมันเหมือนกับเราไปแคมป์กับเพื่อนๆเลยเนาะมันเหมือนไปแคมป์ลูกเสือแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเฮ้ยเป็นแคมป์ที่เราต้องเอาตัวรอดด้วยชีวิตอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแน่นอนว่าในนั้นมันก็จะมีทั้งคนที่เห็นแก่ตัวมันก็จะมีทั้งผู้ใหญ่ที่มาช่วยเราหรือบางทีเราต้องช่วยเหลือกันเองอะไรเงี้ยคือมันมีหลายอย่างเลยนะฮะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ เรา enjoy กับมันมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเราเองเราก็ชอบความเป็นซอมบี้อยู่แล้วล่ะนะฮะแต่ว่าพอมาดูเรื่องนี้คือมันแบบ คือโคตรเติมเต็มเรามากๆจริงแล้วก็ตัวนักแสดงตอนนี้ได้ข่าวว่าจาก ไอ จี แบบคนติดตามประมาณแสนกว่าคนหรือหมื่นกว่าคนตอนนี้คือเรียกได้ว่าโดยเฉพาะสี่คนหลักเนี่ยคือติดตามเป็นล้านคนแล้วนะฮะส่วนนักแสดงสมทบต่างๆก็มีติดตามกันมากขึ้นเรื่อยๆเนาะนะฮะก็จะมีคนที่แบบว่าน่าจับตาอีกหลายๆคนหนึ่งในนั้นก็จะมีคนหนึ่งที่ผมเคยดูผลงานเขามาก่อนอย่าง อันชีโฮนะที่เล่นเป็นเด็กที่เห็นแก่ตัวนิดนึงอะไรเงี้ยเออคือเขาก็เคยเล่นหนังที่เป็นหนัง Thesis แล้วก็กลายเป็นหนังภาพภาพยนตร์ฉายโรงนะครับอ่าชื่อเรื่องอะไรนะ A Boy and Sun Green นะเรื่องนั้นผมก็ชอบมากแล้วก็เขาก็ได้มาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยเราก็ดีใจนะรู้สึกว่าเออคนที่เราตามมาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็สามารถที่จะค่อยๆเติบโตมาในวงการได้แล้วในขณะเดียวกันก็มีอีกหลายๆคนพอผมไปดูประวัติแต่ละคนเนี่ยโหแต่ละคนนี่คือมีประวัติแบบเล่นซีรีส์กันมาหลายเรื่องมากเลยฮะหรือว่าบางทีก็เป็นหนังโรงอะไรเงี้ยคือเล่นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นอะไรเงี้ยแล้วก็มารวมกันที่เรื่องนี้นะฮะคือเป็นหนังที่ เป็นหนังซีรีส์ที่แบบรวมตัว ตัว เอ เอ ทั้งนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่ารวมนักแสดงคุณภาพทั้งนั้นเลยรวมถึงนักแสดงผู้ใหญ่ด้วยเราก็จะเห็นว่าตัวที่เล่นเป็นครูนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็น นักแสดงที่เคยเล่นซีรีส์ที่ผมชอบอย่าง Doctor Prisoner หรือว่าเป็นเรื่อง Sky Castle หรือว่าเรื่องอื่นๆนะฮะเราก็จะเห็นแกเล่นในเรื่องต่างๆแล้วก็ออกมาไม่ได้เยอะมากแต่ว่าทุกๆครั้งที่ออกมาก็จะแบบมี something ตลอดนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเป็นซีรีส์ที่หลายคนสนใจจนถึงวันนี้เนี่ยฉายมาเกือบสัปดาห์แล้วเนี่ยยังติดอันดับหนึ่งของ Netflix อยู่เลยนะฮะถึงแม้ว่าวันนี้ร่างทรงจะฉายใน Netflix แล้วร่างทรงนี่ก็ <laughs> เหมือนเป็นซอมบี้ไทยในช่วงท้ายนะ <laughs> ใครดูถึงท้ายเรื่องจะรู้ว่าเออมันมีความเป็นซอมบี้อยู่เหมือนกันนะเอออาจจะเป็นไทยซอมบี้นะ ที เอช ซอมบี้ไม่รู้จะเรียกว่าไงนะเออ แต่ว่าของเรื่องนี้เนี่ยเออคือยังติดอันดับหนึ่งอยู่ร่างทรงยังไม่สามารถที่จะเอาชนะเป็นอันดับหนึ่งได้นะณวันนี้แต่เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเดี๋ยวมารอดูกันต่อไปแปลว่าคนสนใจดูเรื่องนี้มากๆแปลว่าคนสนุกกับเรื่องนี้นะครับ ก็มีคนที่อาจจะแบบรู้สึกว่า แบบไม่ได้สนใจขนาดนั้นก็มีนะ คือแบบเออก็คิดว่าโอ๊ยมันก็พอเดาได้ในตอนสองตอนแรก แต่ผมอยากให้ดูไปสักพักหนึ่งก่อน ผมบอกเลยว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างแบบ โคตร beyond เลย แล้วรู้สึกว่ามันยกระดับสเกลขึ้นหลายๆครั้งเวลาเราดูเรื่องนี้เราจะรู้สึกว่าโหแม่งถ่ายยังไงวะ พอเรามาคิดในแง่คนทำนะเรารู้สึกว่าโหแม่งถ่ายทำยังไงวะ มันต้องลงทุนเท่าไหร่วะ มันต้องยังไงวะอะไรเงี้ย คือมันแบบ คือคือมันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่จะ setting อะไรพวกนี้มา บางทีเรารู้สึกว่าโอ้ก็แค่ซอมบี้ในโรงเรียนมัธยมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะกว่ามันจะเซตอะไรต่างๆนะคือแค่ในโรงเรียนก็ว่ายากแล้ว แต่ว่าข้างนอกเอ่ยการปิดถนนเอ่ยการแบบว่าโอ้โหมีคนวิ่งกันเต็มไปหมดอะไรเงี้ยนะฮะโคตรยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะฮะรวมถึงตัวละครอย่างตัวร้ายเองก็สามารถแย่งซีนได้มากๆนะครับ ก็คือตัวน้องที่เล่นเป็นตัวร้ายทรงผมแบบบิลกินนะฮะคือแบบโอ้โหโคตรเดือดมากเลยนะฮะ คือ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่อดกล่าวถึงไม่ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่า คือเป็นตัวที่ตายยากตายเย็นมากนะก็อาจจะเอามาเป็น inspire ว่าเวลาเราทำอะไรแล้วรู้สึกว่าอยากจะยอมแพ้เนี่ยต้องดูตัวนี้เป็นตัวอย่าง คือทุกครั้งที่เป็นล้มหรือว่าตกตึกหรือว่าทำอะไรต่างๆนานามาเนี่ยโดนฆ่ารันฟันแทงไม่ตายนะไม่ตายสักทีหนึ่ง <laughs> สามารถลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้เสมอเออนะก็ต้องมารอดูว่าระหว่างตัวนี้กับตัวพระเอกเนี่ยยังไงยังไงนะจะมาในซีซั่นสองไหมหรือจะยังไงนะฮะ คือเรารู้สึกว่าก็คงต้องสร้างแล้วล่ะซีซั่นสองเนี่ยถ้าพอมันปิดจบแบบนี้นะครับก็ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูกันแล้วกันผมไม่อยากพูด spoil แล้วกันนะครับแต่ว่า ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าสามารถไปต่อได้นะคือมันมีจักรวาลของมันเองแล้วดูแล้วดูว่ามันยังไม่จบนะตอนนี้นะฮะ เอาจริงๆผมว่าผมชอบมากกว่า Squid Game ด้วยซ้ำนะฮะคือ Squid Game ก็โคตรสนุกมากนะคือยอดเยี่ยมมากๆเลยแต่ว่า ส่วนตัวผมอะสเปคผมคือเรื่องนี้มากกว่า <laughs> เออนะฮะคือเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมสนุกไปกับ จักรวาลของเขาอ่ะเออแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าแบบตัวละครมันก็มีความน่ารักของมันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอออยากจะรู้ว่ามันจะไปยังไงต่อเราอยากจะค่อยๆตามเขาไปเรื่อยๆว่าเออมันจะยังไงผมใช้เวลาดูประมาณสามวันเวลาประมาณสอง สามสี่ อี พี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางวันก็ได้แค่สอง อี พี เพราะว่างานเยอะนะฮะ ก็ต้องดูเรื่อยๆจนจบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นซีรีส์ที่บันเทิงมากดีงามมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า นี่แหละคือ งานคุณภาพอีกครั้งหนึ่งที่เรารอคอยนะครับนี่แค่ต้นปีเท่านั้นเดี๋ยว ช่วงกลางปีปลายปีอาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆมาอีกนะฮะแล้วก็ เอ่อเนี่ยเดี๋ยววันวาเลนไทน์ก็จะมีซีรีส์ rom-com ของเกาหลีเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งที่นัมจูฮอกเล่นนะฮะก็ ก็รอดูเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนั้น ที่ชื่อว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าจำไม่ผิด อาจจะอาจจะชื่ออะไรประมาณนี้ใกล้ๆอะไรเงี้ยก็ลองไปดูนะครับก็ ส่วนเรื่องเนี้ยคือในแง่ความมันในแง่ความเดือดความสะใจที่คือผมให้สิบกะโหลกไปเลยนะครับชอบมากจริงๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องนักแสดงในเรื่อง บทหรือว่า acting หรือว่าอะไรต่างๆคือผมรู้สึกว่าแบบเออ คือไม่รู้อะส่วนตัวเราชอบมากจริงนะฮะรู้สึกว่าเรา enjoy มากๆจริงมันเหมือนกับมันสร้างมาเพื่อเราที่ครั้งหนึ่งเราก็เคยพยายามจะทำหนังซอมบี้อะไรอย่างนี้เหมือนกันก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำอีกนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันคือเรื่องเรื่องนี้มันต้องบอกว่ามันมีเงินทุนมากๆนะฮะ คือพอมันมีเงินมันมี setting ทำอะไรได้แล้วก็มันต่อยอดอะไรได้หลายอย่างแล้วก็ดีใจที่มันสามารถพาให้ เรียกได้ว่าคอนเทนต์ของเกาหลีเนี่ยมันไปในระดับ world class อีกครั้งหนึ่งหรือว่าไปในระดับโลกเลยนะฮะอืม ก็เป็น worldwide เพราะว่าเรื่องนี้มันก็เปิดได้อันดับหนึ่งในหลายๆประเทศนะครับหลายสิบประเทศเลยนะฮะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจว่าทำไมเพียงแค่วันสองวัน ไอ จี ของนักแสดงก็สามารถมีคนติดตามเป็นล้านได้จนแต่แต่ละคนต้องออกมาขอบคุณเพราะว่าก่อนหน้านี้คือตัวเองยังแค่ติดตามหลักหมื่นหลักแสนต้นๆอะไรอย่างเงี้ยคนยังไม่ได้รู้จักตัวเองเยอะขนาดนี้แต่ว่าหลังจากเรื่องนี้ปล่อยปล่อยออกมาเนี่ยเอ่อก็มีการเปลี่ยนไปนะครับคืออนาคตของนักแสดงทุกคนก็จะสดใสรุ่งโรจน์แน่นอนนะครับอืมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สร้างนะครับแล้วก็ฝั่ง Netflix เองที่กล้าที่จะลงทุนทำคอนเทนต์ดีๆนะครับแล้วก็หวังว่า จะได้เห็นคอนเทนต์ไทยออกมาในเลเวลนี้เช่นกันในวันหนึ่งนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะวันไหน <laughs> นะฮะเออคุณดูแล้วคุณชอบไหมสำหรับซีรีส์ชุดนี้นะครับก็มาเมาส์มอยกันได้นะครับมาเล่าสู่กันฟังกันได้เพราะว่านี่คือซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกำลังจับตาแล้วก็ให้ความสนใจนะฮะ ก็มีหลายคนบอกว่าเออ สนุกมากอ่ะมีมาเม้นกันแล้วนะสนุกมากแต่ว่าจบแบบปล่อยคนดูงงๆนิดๆเออก็ยังไม่เคลียร์ใช่ไหมยังไม่เคลียร์คือมันต้องบอกงี้ว่าคือซีรีส์ประมาณเนี้ยมันจะมีช่วงกลางแบบเรื่อยๆและช่วงท้ายๆที่แบบโอ้โหแม่งฮุกคนดูมากแล้วก็ต้องจบแบบโอ้โหฉันจะไม่เปิดตอนต่อไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแล้วก็แบบพอถึงตอนท้ายมันก็จะมีอื่นๆนิดนึงว่าแบบเออสรุปว่ามันยังไงนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าให้รอตามต่อซีซั่นสองนั่นเองนะฮะเออฉะนั้นผมก็คิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงที่มันจะมี ไปแบบไปภาคต่อนะฮะอืมก็อยากให้มันมีจริงๆเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าอยากเห็นนักแสดงกลับมาเล่นอีก เออแล้วก็ continue นี่คงยากมากเหมือนกันนะในการทำพวกการทำเลือดซอมบี้ให้เนียนๆในแต่ละฉากคุณคิดดูถ่ายกี่วันแต่ว่า ในเหตุการณ์ของของในโรงเรียนนะมันก็ไม่แค่แบบแค่ไม่กี่วันเท่านั้นฉะนั้นเสื้อตัวเดิมเลือดแบบเดิมทุกอย่างอย่างเดิมอะไรเงี้ยคือมันต้องทำให้ทุกอย่างมันเป๊ะ setting ต่างๆต้องต้องพร้อมนะครับฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าแบบเออเขาแล้วสเกลมันก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะฉะนั้นผมเลยชื่นชมมากๆกับการที่สามารถเข็นเรื่องนี้ออกมาในระดับที่ผมรู้สึกว่าอ่าสมบูรณ์แบบแทบทุกองค์ประกอบได้ขนาดนี้นะฮะอืมก็ชื่นชมจากใจจริงๆแล้วก็แบบโอ้โหผมปลื้มปริ่มมากนะฮะ <laughs> ก็ดีใจที่น้องๆทุกคน เริ่มแจ้งเกิดจากเรื่องนี้ได้จริงๆนะฮะเออ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเรื่องนี้นะครับ อยากให้ไปรอดูกันเองนะฮะ ก็เชื่อว่าหลายคนก็ดูมาแล้วนะครับ หลายคนดูจบก่อนเราซะอีกนะฮะ ส่วนหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ดู ผมแนะนำว่าควรจะต้องดูสักครั้งหนึ่งสำหรับใครที่เป็นแฟน คอนเทนต์ซอมบี้ทั้งหลายนะฮะ คุณไม่ควรพลาดเรื่องนี้นะก็ใครที่ชอบ K-drama อยู่แล้วก็อย่าลืมเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็มีเรื่องของญี่ปุ่นออกมาเหมือนกันที่เป็นซอมบี้ที่แบบ อุโมงค์ถล่มแล้วก็ไม่สามารถออกไปไหนได้เป็นเวลากี่วันก็ไม่รู้แต่พอ เปิดออกไปได้ปั๊บโลกข้างนอกทุกคนกลายเป็นซอมบี้หมดแล้ว เออ อันนั้นก็น่าสนใจเหมือนกัน ถ้ามีเวลาก็จะดูนะครับ แต่ความเป็นญี่ปุ่นกับเกาหลีมันไม่เหมือนกันอย่างตรงที่ว่าญี่ปุ่นมันสามารถที่จะเล่นในความเป็นมินิมอลกับ high concept ได้เก่งกว่า แต่ในขณะเดียวกันเกาหลีมันสามารถที่จะเล่น ความเป็นสเกลใหญ่ ความเป็น production การเป็นแบบเล่าแบบจัดเต็มแล้วก็มันมีเรื่องของการแบบ สังคมที่มีบูลลี่กัน มีการแค้นกัน ถ้าเกิดว่า วันหนึ่งคนที่ถูกบูลลี่กลายมาเป็นผู้มีอำนาจหรืออะไรเงี้ย เออ มันจะเป็นยังไงนะ หรือว่าการที่แบบบ้านเมืองไม่สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้ รวมไปถึงเรื่องของครอบครัว เรื่องเรื่องของอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย เรื่องของมิตรภาพต่างๆ จะเห็นว่ามันจะมีการแบบ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีซอมบี้อย่างเดียว คนไอ้พวกนั้นกันเองที่หนีกันมาด้วยกันอาจจะต้องสู้กันเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เออ มันมีเรื่องทะเลาะกันอะไรเงี้ย คือ คือเขาแบบเขาเรียกว่า โกรธแรงแค้นแรงอะที่เกาหลีนะฮะ พลังแค้นเขาคือมันแบบ <laughs> ที่สุดจริงๆ <laughs> นะฮะ ก็เลยแบบทุกอย่างมันเลยเหมาะกับ context แบบนี้มากๆจริงนะฮะ เออ context เขาก็เหมาะกับคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะ พอหอมปากหอมคอ สิบสอง อี พี ไม่เสียดายเวลาเลยครับสำหรับผมนะครับ เพื่อนๆดูแล้วชอบกันไหมก็มาเม้นต์มาเมาส์มอยเล่าสู่กันฟังได้นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็ใครที่ชอบรีวิวของผมก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL หรือว่าในอ่า TikTok ก็เป็น Big NAPAT นะครับ แต่ว่าใน YouTube ก็เป็น NapatSL นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะ จะรีวิวอะไรนั้นก็ต้องติดตามชมกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอตัวก่อน สวัสดีครับ